วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาที่วัดสระแก้ว สถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าและยากจน ตำบลบางเสด็จ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง กราบนมัสการพระครูปลัดสุวัฒนบัณฑิตคุณ หรือด็อกเตอร์พระมหาไพเราะทิตาสิโร เจ้าอาวาสวัดสระแก้ว อดีตเจ้าคณะอำเภอป่าโมก และที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง เพื่อรับฟังธรรมะ ข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิต และกิจกรรมบุญกันค่ะ
ขอความสุขความสวัสดี จงมีกับท่านผู้รับชมรับฟัง ในรายการส่องธรรม ทางช่องห้า ขอให้ทุกท่านตั้งใจฟัง ตั้งใจจำ ตั้งใจปฏิบัติ จะได้เกิดความสวัสดีจากการฟัง สมดังศาสนสุภาษิตว่าสุดสูสังละปเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดีก็จะได้ปัญญา ได้ทั้งสติได้ทั้งปัญญา จะได้สมกับคำว่า สติคือดวงตาปัญญาคือแสงสว่าง ถ้ามาพร้อมทั้งสองอย่างจะเว้นว่างจากทุกภัยพระเจ้าได้ตรัส หัวใจพระพุทธศาสนา สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การทำความดีให้ถึงพร้อม <coughs> ข้อที่สามสัจจิตตปริโยทปนัง การทำจิตใจให้สงบสงัด จากเครื่องกิเลสเครื่องร้อยรัดต่างๆ นี่คือเป็นหัวใจพระพุทธศาสนา ก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นเอง และท่านยังได้ตรัสไว้ว่า ขันติประมังตโปติติขานิพพานังปรมังวทันติพุทธา ว่า ขันติคือความอดทนอดกลั้นเป็นตบะเผาผลาญกิเลสอย่างยอดเยี่ยม พระพุทธเจ้าทั้งหลายกล่าวว่า <coughs> นิพพานยอดเยี่ยม ทีนี้ <coughs> เนื้อหาสำคัญก็คือว่า หัวใจพระพุทธศาสนาก็คือศีลสมาธิปัญญา ศีลก็คือสัพพปาปัสสะกรณัง <coughs> การไม่ทำบาปทั้งปวง อยู่พูดอย่างง่ายๆศีลห้าเนี่ยโยม โยมรักษาศีลห้าได้แค่นี้ก็มีความสุขพอแล้ว ท่านจึงได้สรุปศีลไว้ว่าสีเลนะสุขติงยันติ คนจะไปสู่สุคติ สวรรค์ได้ก็เพราะมีศีลห้า สีเลนะโภคสัมปทา คนจะมีโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองวัวควายไร่นาสาโทได้ก็เพราะมีศีล สาม สัจจิตตปริโยทปนัง อ่า สามสีเลนะนิพพุติงยันติคนจะไปถึงมรรคผลนิพพานได้ก็ต้องมีศีลเป็นบาทฐาน ฉะนั้นก็ขอให้เรา รักษาอย่างน้อยมีศีลห้าประจำตัวของมนุษย์ทุกคน ศีลห้าเป็นเป็นพื้นฐานของคุณงามความดีของมนุษย์เรา เมื่อเรามีศีลห้า ศีลห้าข้อแรกฆ่าสัตว์ห้ามฆ่าสัตว์ เราต้องมีเมตตา ข้อที่สองเราลักทรัพย์ เราต้องมีสัมมาชีพ ไม่ดำเนินชีวิตโดยการแสวงหาทางทุจริต สาม ข้อที่สามเราผิด ลูกผิดเมียเขาสามีเขาภรรยาเขา เราก็ต้องมีศรัทธาและสันโดษ ก็คือสันโดษในภรรยาของเราคนเดียว สี่ เรา <coughs> ไม่พูดจา คำหยาบไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ เราก็มีสัจจะ ข้อที่ห้าเราไม่ดื่มของมัวเมาอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เราเราก็ต้องมี สติ คอยควบคุมไว้ เนี่ยมีศีลห้าอย่างเดียว เราก็อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ขออนุโมทนากับญาติโยม ที่ได้มาช่วยเหลือเด็กกำพร้ายากจนที่วัดสระแก้ว ขอโยนคลาดแคล้วจากทุกโศกโรคภัยมีกินมีใช้ทุกภพทุกชาติ บุญกุศลที่ญาติโยมเสียสละทาน โยมเสียสละทานเนี่ยทำให้ญาติโยมได้ร่ำรวย โยมรักษาศีล ศีลก็ทำให้รูปร่างดีผิวพรรณวรรณะดีสวดทรงสมส่วน แล้วก็ ปฏิบัติธรรมก็ทำให้โยมมีสติปัญญา ขออนุโมทนาให้ญาติโยมมีความเจริญก้าวหน้า หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ขอบุญทั้งหมดนี้จงเป็นปฏิพรย้อนตอบสนองให้ญาติโยม มีความเจริญก้าวหน้า ทำธุรกิจอันใดขอเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีโดยทั่วกันทุกคนเทอญขอเจริญพร